ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงวันศุกร์แบบนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วงของ CTV รีวิว ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะ เดินทางมาที่บริเวณตลาดไฟฟ้านะคะ กับร้านที่มีชื่อว่าร้านน้ำเงินค่ะ ที่นี่นะคะให้บริการในเรื่องของกาแฟนะคะอ่าเป็นกาแฟผลไม้นะคะ แล้วก็พวกเบเกอรี่ต่างๆนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงบรรยากาศนะคะ ภายในร้านจัดน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ด้านในร้านที่มีชื่อว่าร้านน้ำเงินแล้วค่ะ แล้วก็ที่นั่งอยู่กับเราตรงนี้คือเจ้าของร้านนะคะ คุณวาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวถามคุณวาวก่อนเลยสำหรับร้านน้ำเงินตรงนี้ค่ะ เรามีคอนเซปต์ร้านมีแรงบันดาลใจในการตั้งร้านยังไงบ้างอะคะจัดร้านขึ้นมา
จริงๆเราอยากให้เป็นอารมณ์เหมือนเพื่อนมาแบบ
ค่ะ
แวะมาเยี่ยมบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆไม่ได้แบบว่าตั้งใจให้เป็นร้านแบบว่าขายจริงจังขนาดนั้นแต่อยากให้เป็นเหมือนแบบว่าเพื่อนมาเยี่ยมมานั่งเล่นที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมค่ะ อืม อืมค่ะ
ก็เลยโดยเปิดแบบว่าเป็นเอ่อทั้งสามชั้นเลยค่ะทั้งตึกใช่ค่ะ
อืม ก็คือตึกหนึ่งคือมีสามชั้นเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะเราเปิดมานานหรือยังคะคุณวาว
โอ้ตอนนี้แค่สักประมาณจะสามเดือนเนี่ยค่ะจะสามเดือนใช่ค่ะเพิ่งเปิด
อ๋อเปิดสามเดือนอืมค่ะ แล้วผลตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะสามเดือนที่ผ่านมา
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเรามีลูกค้าประจำอะค่ะที่แบบลูกค้าบางคนที่ทานทุกวันก็มีแล้วก็ลูกค้าที่จริงๆลูกค้าที่หน้าใหม่ๆก็มีเข้ามาตลอดเหมือนกัน
ค่ะอืม อืมค่ะก็มีมีมาเรื่อยๆว่างั้นผลตอบรับก็ดีขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
พูดถึงเรื่องของกาแฟที่นี่จำหน่ายกาแฟกาแฟของเราเป็นยังไงบ้างเด่นตรงไหน
กาแฟของเราเนี่ยจริงๆเราจะเน้นทางพวกกาแฟนมแล้วก็กาแฟกับน้ำผลไม้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ค่ะแล้วก็จริงๆไม่ได้มีแค่เมนูกาแฟนะคะแต่ว่าเรามีทั้งพวกนมโกโก้หรือว่าชาเมนูแบบทั้งขนมก็มีคือจริงๆสามารถร้านเราเนี่ยมาได้ทุกเพศทุกวัยค่ะเพราะว่ามีทั้งแบบเด็กแบบเล็กๆสองขวบสามขวบจนถึงแบบว่าผู้สูงอายุที่แบบอายุห้าสิบหกสิบอย่างเงี้ยค่ะก็มาที่ร้านเราใช่ค่ะ
ค่ะ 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 อืม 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 ค่ะ อืม อืมค่ะคือมีทั้งกาแฟมีทั้งโกโก้มีนมอะไรแบบนี้คือรองรับได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
นอกจากเมนูเครื่องดื่มแล้วขนมอะไรที่เป็น signature อะไรที่แบบเด่นๆเลยมาเราต้องทานบ้างคะ
<chuckles> ก็จริงๆขนมที่ร้านน่ะจะทำเองค่ะก็จะเป็นพวกถ้าขายดีเลยนะคะจะเป็น
ค่ะ
แครอทเค้กค่ะแล้วก็จะเป็นพวกชีสเค้กต่างๆคือจะทำแบบ
ค่ะ อืม
homemade นะคะก็คืออาจจะเมนูแต่ละวันนะจะไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะก็จะทำในปริมาณที่แบบอาจจะไม่ได้เยอะเพื่อที่เน้นให้ลูกค้าเนี่ยได้ชิมแบบหลากหลายอะค่ะ
ค่ะ อืม อืมค่ะเมนูก็คือจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในทุกๆวันนะคะมาวันนี้อาจจะเป็นอย่างหนึ่งพรุ่งนี้อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้ <laughs> นะคะ
ทุกๆวันใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องลุ้นๆกันไป
แล้วราคาล่ะคะ ราคาเราเริ่มต้นที่เท่าไหร่
ราคาจริงๆเนี่ยเราอะตั้งใจให้ลูกค้าซื้อเราได้ทุกวันเพราะงั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเราจะไม่ได้สูงมากค่ะ
อืมค่ะ
ก็จะอยู่เอ่อเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะเป็นเป็นต้นไปแต่ว่าจะ
อืม ค่ะ ขั้นต่ำ
ใช่ค่ะจะไม่ได้ถึงหลักร้อยนะคะจะไม่มีค่ะ
อืม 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 ค่ะ ก็คือในราคาแบบทั่วไปเลยจับต้องได้อะไรแบบนี้
<chuckles> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าเรากินกาแฟทานกาแฟทานอะไรแบบนี้ทุกวันอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็คือจะแบบนะจ่ายเป็นเหมือนรายจ่ายในแต่ละวันไปก็คือราคาจะแบบย่อมเยาอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากค่ะคุณผู้ชมเราเดินเข้ามาแบบนี้แล้วเนี่ย นอกจากนี้บรรยากาศด้านด้านบนเราจะเปิดเป็นห้องแบบนี้เราไว้ทำอะไรคะคุณวาว
ก็จริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งตั้งใจให้เป็นสตูถ่ายภาพถ่ายสินค้า
ค่ะ อืม
ด้วยอะค่ะให้เอ่อลูกค้าหรือว่าใครที่อยากจะขายแบบสินค้าออนไลน์หรือว่าเสื้อผ้าออนไลน์เนี่ยก็คือมาถ่ายที่ร้านเราด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะก็คือจะมีแบบหลายๆมุมเนาะ
ใช่ค่ะได้เช่นกัน
ไม่ได้มีเพียงแค่มุมเดียว
ใช่ค่ะ
ข้างบนนี่คือจะเป็นชั้นสองชั้นสาม ก็คือมุมก็คือแตกต่างกันออกไปนะคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้เห็นบอกว่ามีดาดฟ้าข้างบนด้วย
มีค่ะเป็นแบบว่าดาดฟ้าเล็กๆไว้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ อืม อืม ค่ะ บรรยากาศก็คือจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไหมคะ หรือว่าเป็นยังไง
จะเปลี่ยนด้านบนเนี่ยเอ่อคือจะเปลี่ยนเปลี่ยนการตกแต่งอะค่ะไปเรื่อยๆทุกๆสามเดือนเพื่อให้ลูกค้าแบบบางทีถ้ามาแล้วครั้งหนึ่งอาจจะอุ๊ยเบื่อแต่ว่าถ้าครั้งหน้ามาเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป
ค่ะ อืม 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 อืม
ใช่ค่ะจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกๆสามเดือน
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะอย่างแบบแม่ค้าออนไลน์มาทานกาแฟแล้วเนี่ย เราอาจจะได้เกิดไอเดียใหม่ๆเนาะบางทีบางทีเราไปร้านอื่นๆเนี่ยอาจจะแบบ
ใช่ค่ะ <chuckles>
เอ๊ะ เกรงใจหรืออะไรแบบนี้
เกรงใจใช่ค่ะ
อาจจะถ่ายไม่ได้อะไรเงี้ย แต่คือที่นี่คือแบบมีสตูแบบรองรับเลยนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะใช่
ก็คือมีหลากหลายมุมให้ได้เลือกใช้กันด้วย แถมว่าสามเดือนเราก็จะแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนด้วยนะคะแบบนี้มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
เปลี่ยนไปเรื่อยใช่ค่ะ ถ้าอันนี้ก็เอ่อสามารถติดต่อโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ค่ะทางเพจเฟซบุ๊กใน
อืม อืม
เอ่อในเฟซบุ๊กของร้านนะคะเพจของร้านหรือว่าจะเป็นทาง
อืม
Instagram ก็ได้ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวฝากร้านนิดนึงค่ะ สำหรับร้าน
<chuckles>
น้ำเงินตรงนี้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับเอ่อใครที่อยากจะมาหาที่นั่งทำงานที่นั่งเล่นหรือว่าที่นั่งพักผ่อนเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ลองแวะมาที่ร้านของเรานะคะก็เผื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งทาง
อืม ค่ะ
ที่จะมานั่งทำงานพักผ่อนหรือว่ามาพบปะกันค่ะ
อืม อืม นะคะ สามารถมาได้เปิดทุกวันไหมคะ
ก็ต่อเอ่อเปิด หยุดทุกวันศุกร์ค่ะใช่ค่ะหยุดทุกวันศุกร์เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะ อืมทานกาแฟกันได้แต่เช้าเลยนะคะแบบนี้
<chuckles> ใช่ค่ะ
ย้ำกันอีกทีนะคะคุณผู้ชมสำหรับสถานที่เนี่ยก็คือมาไม่ยากเลยนะคะตลาดไฟฟ้านี่ค่ะคุณผู้ชมเลี้ยวเข้ามาในซอยนะคะซอยเซเว่นนะคะเลี้ยวเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ร้านอยู่ทางหัวมุมซ้ายมือเลยค่ะหาง่ายนะคะก็แนะนำเลยนะคะสำหรับร้านน้ำเงินตรงนี้ด้วยนะคะนอกจากนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมาเรามีบริการ
อือฮึ ค่ะ
Delivery ไหมคะคุณวาว
มีค่ะมีค่ะก็
อืม ค่ะ
ก็จะมีจริงๆมีทั้ง Delivery ทางไอ้เอ่อ ไลน์ ค่ะ ไลน์แมน
ค่ะ
ก็มีค่ะหรือว่าจะโทรเข้ามาที่ร้านก็ได้ค่ะมี Delivery
อืม อืม ได้ค่ะ
เช่นกันใช่ค่ะ
ฝากเบอร์ไว้ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะเบอร์โทรนะคะศูนย์แปดศูนย์ค่ะสองเจ็ดเก้า
ค่ะ
สองห้าสองสามค่ะ
อืมค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับร้านที่มีชื่อว่าร้านน้ำเงินนะคะมาตรงนี้ได้เลยนะคะก็หยุดทุกวันศุกร์นะเปิดบริการทุกวันหยุดทุกวันศุกร์นะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวาวมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ CTV รีวิว นะคะในเทปหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปที่ร้านไหนอีกนั้นนะคะอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ